รายงานการปฏิบัติงาน สกรระดับอำเภอลำทับ ประจำเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรสกรระดับอำเภอลำทับ จัดกิจกรรมเคารพธงชาติ ณ สกรระดับอำเภอลำทับ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอลำทับ จัดกิจกรรมจิตอาสาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาเนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สกรระดับอำเภอลำทับ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ มอบทุนการศึกษาและถุงยังชีพให้กับเด็กชายนนทวัฒน์ชูบัว นักศึกษาสกรระดับอำเภอลำทับ ณ สกรระดับตำบลลำทับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรสกรระดับอำเภอลำทับเข้าร่วมประชุมออนไลน์ติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ครั้งที่หนึ่งและมอบนโยบายการดำเนินงานให้แก่ผู้บริหารครูและบุคลากรในสังกัดผ่านระบบออนไลน์ Microsoft Teams โดยมีนายสัญญายุบลชิต ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกระบี่เป็นประธาน วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอลำทับ จัดโครงการจัดทำแผนการดำเนินงานไตรมาส สามถึงสี่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอลำทับ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรสกรระดับอำเภอลำทับ พร้อมด้วยเครือข่ายสกรระดับอำเภอลำทับเข้าร่วมกิจกรรมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาแก่เครือข่าย ณ ห้องประชุมสุดมงคลสำนักงานเทศบาลเมืองกระบี่ งานการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมพบกลุ่มเพื่อจัดการเรียนรู้ในทุกสกรระดับตำบล งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ จัดตกแต่งสถานที่ประดับพระฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณหน้าอาคารห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับ เนื่องในวันฉัตรมงคลวันที่รำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับรวมกับสกรระดับตำบลดินแดง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อ่านได้อาชีพการทำถุงหอมแฟนซี ณ ศาลาหมู่ที่สองบ้านเขาไว้ข้าวตำบลดินแดงอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ วันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับรวมกับสกรระดับตำบลดินแดง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อ่านได้อาชีพการทำการบูนแฟนตาซี ณ ศาลาหมู่ที่ ห้า บ้านปลายทับใหม่ ตำบลดินแดง อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ วันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้กิจกรรมห้องสมุดชวนรู้ห้องสมุดพาทำ การทำขนมบัวลอยมะพร้าวอ่อน โดยมีบุคลากรสกรระดับอำเภอลำทับนักศึกษาสกรและผู้ใช้บริการห้องสมุด เข้าร่วมกิจกรรมโดยมีการไลฟ์สดผ่านทางเพจห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักศึกษา สกรระดับตำบลลำทับระดับม.ปลาย เรื่องการใช้ห้องสมุดการสมัครสมาชิกห้องสมุดและจัดทำใบงาน ในรายวิชาสุขศึกษาพลศึกษา โดยค้นเรื่องจากหนังสือพิมพ์เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และส่งเสริมการอ่านให้กับนักศึกษา วันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้กิจกรรมห้องสมุดชวนรู้ห้องสมุดพาทำ การทำขนมด้วงข้าวเหนียวดำ โดยมีบุคลากรสกรระดับอำเภอลำทับ นักศึกษาและผู้ใช้บริการห้องสมุด เข้าร่วมกิจกรรมโดยมีการไลฟ์สดผ่านทางเพจห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ จัดตกแต่งสถานที่ประดับพระฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี สกรระดับอำเภอลำทับ ขอขอบคุณค่ะ